มาครับพี่น้อง พามาผัดเผ็ดไก่ครับ ไก่บ้าน ผัดเผ็ดไก่บ้านใส่หน่อไม้ดองครับ ตั้งกระทะเรียบร้อยครับ ลงน้ำมัน น้ำมันพืชลงไป พริกแกงครับ ลงไปผัดให้หอมๆ ครับพี่น้อง พริกแกงก็ซื้อเอาคือเก่าครับพี่น้อง รวดเร็วทันใจ บ่ได้ตำครับ ไปผัด ผัดให้หอมพี่น้อง พริกแกง ไก่ผัดเป็นโตเลยครับ ผัดโตหนึ่งบ่แม่นเป็นโต มันก็ใส่เครื่องแกงหลายจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ ไก่เฮาผัดเป็นตอนเป็นชิ้นไว้แล้ว เมื่อพริกแกงหอมแล้วลงไปผัดคือเก่าแล้วครับ ผัดให้เข้าเครื่องแกงครับพี่น้อง ผัดไปเรื่อยจนไก่สิสุกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ หอมๆ ผัดหอมๆ ครับ ให้มันเข้าเครื่องเข้าหยังครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงทีหลังพี่น้อง นี่ครับ ไก่เราเริ่มเปลี่ยนสีครับ พริกไทยดำ ตำให้ละเอียดครับพี่น้อง อันนี้สูตรที่เพื่อความหอมครับ ดับกลิ่นคาวของไก่ได้พร้อมครับพี่น้อง จะมีความเผ็ดไปในตัวครับพี่น้อง ผัดเข้าไปครับ ผัดเรื่อยๆ ครับ เสร็จแล้วเรามาเติมน้ำครับ เติมน้ำให้พอท่วมเนื้อไก่เรานี่ครับ เพื่อให้เนื้อไก่ข้างในมันสุกขึ้นดีกว่าเก่า นี่ครับ ใส่หน่อไม้ดองลงไปครับ หลังจากน้ำเดือด นี่ครับ หน่อไม้ดองเราก็ล้างน้ำ เอาความเค็มความเปรี้ยวออกไปหน่อยหนึ่งครับ ให้มันพอดีพอดี อยู่ที่เราชอบนะครับ ว่าให้มีความเปรี้ยวหลายส่ำใด นี่ครับ ก็อยู่ที่เราครับ ว่าเรากินแบบใด มักแบบใด ปรุงแต่งเอาครับพี่น้อง เพราะว่าการทำอาหารมันก็บ่มีสูตรตายตัว แต่ละคนก็กินบ่คือกันครับ หลังจากนั้นใส่เครื่องปรุงครับ ผงชูรสลงไปแล้วครับ นี่ครับ หรือว่าสิปรุงไปทีเดียวก็ได้ครับ นี่ครับ เครื่องเคียงเรา นี่ลงไปครับ ใบมะกรูดฉีก ใบกะเพรา แล้วก็พริกหยวกครับ หั่นลงไปครับ เหยาะน้ำตาลลงไปจักหน่อยครับพี่น้อง แล้วก็น้ำปลาครับ สุดท้ายครับ ผัดครับ นี่ครับ หอมมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ผัดเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ดอง หรือทางภาคกลางก็เอิ้นแกงนะครับพี่น้อง แล้วแต่เนาะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ หน้าตาครับ